สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ทั้งทางฝั่งไทยฝั่งลาว ฝั่งต่างประเทศทุกประเทศทั่วโลกนะคะ วันนี้มาพบกับบอลอีกแล้ว สิ่งที่บอลอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมวันนี้ก็คือนะคะ รถมอเตอร์ไซค์ค่ะทุกคน หรือรถจักรยานยนต์ที่เมืองนอกนะคะ ส่วนคันที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปนี้ก็คือเป็นรถมอเตอร์ไซค์ของแฟนพรเองนะคะ รถรุ่นนี้คือรุ่น Honda msx หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จี ซี เจ็ดสิบห้า นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ราคาตัวใหม่อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย ยูโร ถึง สี่พันห้าร้อย ยูโร นะคะ ตีเป็นเงินไทยก็ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท ถึง หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน บาทค่ะ ในส่วนของราคามือสองนะคะ อยู่ที่ สองพัน ยูโร ถึง สามพันห้าร้อย ยูโร นะคะ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคารถมือสองค่ะทุกคน ส่วนคันของแฟนพอนี่นะคะ กิโลเมตรมันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรนะคะทุกคน มีคนตีราคาให้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย ยูโรนะคะ เป็นเงินไทยก็ เก้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาทค่ะ คันนี้นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นในคลิปนะคะ ในส่วนของราคามือสองนะคะ ทุกคน ทุกคนจะเห็นว่าทำไมราคาถึงแพงนะคะ ราคาถึงยังสูงอยู่นะคะ การใช้งานของคนเยอรมันนะคะ เขาจะขับได้เฉพาะช่วงที่เป็นหน้าฤดูร้อนนะคะ ทุกคน หลังจากนั้นเขาก็เก็บไว้ในโรงรถค่ะ สภาพเลยดูใหม่และการดูแลเอาใจใส่นะคะ เขาจะทำการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีค่ะทุกคน ในการตีราคารถมือสองนะคะ ก็แล้วแต่สภาพและกิโลเมตรนะคะ ทุกคน และก็ออปชั่น ซึ่งออปชั่นต่างๆของรถนะคะ จะแบ่งออกเป็นเบื้องต้นก็คือ หนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น ต่อทะเบียนรถถึงปีไหน เพราะการต่อทะเบียนรถของของคนเยอรมันนะคะ จะต่อได้ สอง ปีต่อหนึ่งครั้งนะคะ ทุกคน หากเราได้รับใบอนุมัติหรือใบรับการตรวจให้เราสามารถขับต่อไปได้อีก สอง ปี เราก็สามารถขับต่อไปได้อีก สอง ปีนะคะ หากหมด สอง ปีเราไปตรวจแล้วพบว่าสภาพรถไม่สามารถขับต่อไปได้ เราก็ไม่สามารถที่จะขับรถคันนี้ต่อไปได้นะคะ ทุกคน และถ้ารถคันนี้ยังไม่ได้ทำการต่อทะเบียน คนที่ซื้อไปใหม่เขาจะต้องไปเสียค่าต่อทะเบียนใหม่อีก ก็เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ รถที่ทำการต่อทะเบียนล่วงหน้า จะมีราคาสูงกว่ารถที่ไม่มีทะเบียนนะคะ ทุกคนปัจจัยที่สองนะคะ ในการตีราคารถก็คือผ่านการล้มมาไหม สภาพรถบุบสลายไหมนะคะ นั่นก็คือเป็นปัจจัยปัจจัยหนึ่งที่ตีราคารถได้ราคาสูงหรือราคาต่ำนะคะ ในส่วนของการตกแต่งหรือปรับแปรสภาพรถ ที่เยอรมันนะคะ มีกฎหมายและข้อห้ามมากมายนะคะ ทุกคน จะตกแต่งได้เฉพาะบางจุดที่ทางขนส่งกำหนดไว้ตามกฎหมายและตามกฎระเบียบนะคะ หรือหากคุณได้รับการตกแต่งแล้วทางขนส่งตรวจสอบตรวจสภาพ คุณสามารถขับได้ คุณสามารถตกแต่งได้ คุณจะได้รับใบกำกับใบอนุญาตนะคะ การตรวจสอบว่าคุณสามารถตกแต่งได้นะคะ และใบอนุญาตใบนี้นะคะ ทุกคนจะต้องพกติดรถไว้เสมอนะคะ เพราะถ้าตำรวจหยุดตรวจและขอดูจะได้ไม่มีความผิดและไม่ต้องได้เสียค่าปรับค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ